สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาดูงานขุดลูกรังนะครับ โคมาสูครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนะครับ เอ็ม ศูนย์ นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ มีกล้องหลังมีที่ดูดน้ำมันออโต้นะครับผม อันนี้รถวัยรุ่นครับเนี่ย เออดูท่อเขา มาจาก กาฬสินธุ์นะครับ คู่หูเขานี่ไป วิ่งงานที่ปาจีนนะครับ น่าจะไปทำฟาร์มไก่ว่าอย่างนั้นนะ ปกติเขาจะมาพร้อม พ่วงนะครับ แต่ว่าเทศบาลเนี่ยไม่ให้วิ่งพ่วงแล้ว ก็เลย จัดเฉพาะแม่นะครับลูกไม่ได้ลาก นะครับ <laughs> อ่ะโชเฟอร์นี่รักรถมากครับ ดูแลรถดีครับขนาด ขนาดรองเท้าเนี่ยก็ถอดไว้นอกนะครับ อ่านี่ ดู วิ่งเก้ากิโลเมตรครับ นะ ถ้าวิ่งก็ไม่ได้แพงมากไม่ได้ อ่าขี้เหร่มากนะครับ อยู่ราคากลางนะครับผม โอ้เสียงโบเขา มันไปแรงไม่ได้ด้วยนี่ ไปตามทางนั่นแหละ <laughs> โอ้เกียร์ไหนเหรอเนาะนี่ น่าจะเกียร์สามเกียร์สี่แล้ว โอ้ช็อตนี้ครับ ดูพื้นครับ